สวัสดีครับ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน กระผม นายฟาเดียวสัมผัส
กับผมนายอภิวัฒน์ มัดอาวา
และกับผมนายธราดล มัธยม
พวกเราเป็นนักศึกษากศนอำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สืบเนื่องจากอำเภอปากพยูนมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้อุปกรณ์ทางการแพทย์มีไม่เพียงพอ พวกเราจึงมีแนวคิดที่จะประดิษฐ์เครื่องกดเจลแบบเท้าเหยียบนี้ขึ้นมา เพื่อลดการติดเชื้อจากการสัมผัสขวดเจลด้วยมือ เมื่อเราประดิษฐ์เครื่องกดเจลล้างมือแบบเท้าเหยียบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราจะนำไปมอบให้กับคลินิกเวชปฏิบัติครอบครัว ตำบลปากพยูน อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง
วิธีดำเนินงาน ประชุมปรึกษาหารือ เสนอความคิดเห็นภายในกลุ่ม แบ่งหน้าที่ที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม และหาข้อมูลเพื่อเตรียมการดำเนินการ นำโครงร่างโครงงานไปปรึกษาและขอคำแนะนำจากอาจารย์ที่ปรึกษา ดำเนินการทำโครงงานตามแผน สรุปและประเมินผลการทำกิจกรรม วัสดุอุปกรณ์และงบประมาณที่ใช้ หนึ่ง ท่อ พี วี ซี หนึ่ง นิ้ว ราคา เจ็ดสิบ บาท ตัดเป็นขนาด สี่สิบ เซนติเมตร สองชิ้น สี่สิบแปด เซนติเมตร หนึ่ง ชิ้น สิบห้า เซนติเมตร สี่ชิ้น สิบสอง เซนติเมตร สองชิ้น แปด เซนติเมตร สองชิ้น หก เซนติเมตร สามชิ้น ข้องอ เก้าสิบ องศา หก ชิ้น ราคา หกสิบ บาท ข้อต่อ สาม ทาง เจ็ด ชิ้น ราคา แปดสิบสี่ บาท ข้อต่อรถ สอง นิ้วครึ่ง คูณ หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ชิ้น ราคา หกสิบ บาท ข้องอ เก้าสิบ องศา สี่ ชิ้น ราคา ยี่สิบสี่ บาท ท่อ พี วี ซี หก หุน ราคา หกสิบ บาท ตัดเป็นขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร สองชิ้น ยี่สิบสี่ เซนติเมตร สองชิ้น
ขั้นตอนการประกอบ เริ่มจากการประกอบส่วนของฐานครับ จากนั้นประกอบส่วนของเสาครับ เมื่อเสร็จแล้วนำเสาที่ได้ไปต่อเข้ากับฐานครับ และเมื่อเราได้เสาและฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาประกอบส่วนที่ใช้ในการใส่ขวดเจลล้างมือครับ เมื่อเสร็จแล้วนำไปต่อเข้ากับเสาที่เราเตรียมไว้ครับ หลังจากนั้นก็มาประกอบส่วนที่ใช้ในการกดขวดเจลล้างมือครับ
ต่อไปจะติดตั้งเครื่องปรับระดับ ตัวปรับระดับตัวล็อกปรับระดับนะครับ เหตุผลที่ต้องทำตัวล็อกตัวนี้ครับ เพราะ ขวดเจลแต่ละขนาดมันไม่เท่ากันนะครับ เผื่อเราขวดเจลตัวนี้หมด เราจะเอาตัวนี้มาใส่ แต่ว่ามันขนาดไม่เท่ากัน เราก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา ก็ต่อไปจะเป็นการประกอบตัวฟังก์ชันตัวสแกนวัดอุณหภูมินะครับ และนี่คือเครื่องกดเจลล้างมือแบบเท้าเหยียบ ซึ่งเราได้พัฒนาจากตัวเก่าโดยเราได้เพิ่มตัวปรับระดับของขวดเจลแต่ละขนาด และได้เพิ่มตัววัดอุณหภูมิ เพื่อให้เครื่องกดเจลของพวกเราได้พัฒนาเพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นพวกเราจะนำไปมอบให้กับคลินิกเวชปฏิบัติครอบครัวตำบลปากพยูน และเราไปฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันเลยครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราเอาเครื่อง กดเจลแบบเท้าเหยียบมามอบให้ โรงพยาบาลคลินิกเวช
ขออนุญาตเรียนถามคุณหมอ
การใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ครับอ่าสำหรับอ่าก่อนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางกศนปากพยูนนะครับ ที่อ่าได้มอบที่กดเจลแบบแบบใช้เท้านะครับ จากที่มอบให้แล้วก็ได้ทางคลินิกเวชได้สอบถามไป ยังประชาชนที่มาใช้บริการนะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีอ่าจากคุณภาพจากการทำงานของเครื่องตัวนี้ครับ ก็คือมันสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงโดยที่ว่า อ่าเราใช้เท้าเหยียบแล้วก็เจลแอลกอฮอล์มันก็ออกมาทันที แล้วก็พูดถึงเรื่องความแข็งแรงความคงทน ตัวนี้ครับ มันสามารถอ่านำมาใช้แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ครับ